สวัสดีครับพี่อนุชาครับ
สวัสดีครับมีนครับ ครับผมสวัสดีครับอนุชาครับผมเป็น ผู้เชี่ยวชาญเรื่องงานติดตั้งตะแกรงเหล็กฉีกของ Top Steel นะครับ
พี่อนุชาตะกี้นี้เนี่ยผมคุยกับพี่วิ
ครับผม ครับ
เรื่องของตะแกรงอลูมิเนียมฉีกครับพอรู้
อืม
detail จากทั้งผู้เชี่ยวชาญทั้งพวกแบบไปแล้ว
ครับ
แต่เห็นว่ามีงานอื่นๆที่ใช้ในเชิงนี้ด้วยแล้วก็คุณสมบัติประมาณนี้พี่อนุชาเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ได้ครับก็มีงานหนึ่งที่เป็นงานติดตั้งนะครับอยู่ที่จิมทอมสันอาร์ตเซ็นเตอร์
ครับ
BTS สนามกีฬา
สนามกีฬาผมเคยไปเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษคือว่ามันเป็นงาน customize ของรุ่นที่ไม่ใช่เป็นรุ่น standard
ครับ
นะครับเป็นตาปกติแต่ว่าเราขยายตัวเนื้อสันของตะแกรงให้มันโตขึ้นเพื่อตอบโจทย์กับเขา
อ๋อหมายถึงว่าตัวสันที่ตะกี้พี่วิอธิบายเราขยายให้มันใหญ่ขึ้นได้
ใช่ ใช่ใช่ ขยาย customize ได้เป็นโจทย์มาจากทางผู้ออกแบบเลย
อ๋อ ครับ
นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยความยาวเนี่ยจะยาว oversize กว่าไซส์มาตรฐานนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยมีความพิเศษในเรื่องของงานติดตั้งนะฮะคือเขาแขวนจากชั้นบนลงมาชั้นล่างโดยที่ว่าไม่ใช่เป็นแนวดิ่งโดยตรงเขาเป็นแนวเหมือนสลับ
ครับ ครับ
คล้ายๆเหมือนริบบิ้นเหมือนเราห้อยผ้าแล้วมันจะมีริ้ว
เป็น concept ของเขา
ใช่สวยมาก
ผมเห็นแล้วมีเป็นทำสีด้วย
ใช่สีก็แต่ละชิ้นน่ะสีก็ไม่เหมือนกัน
ครับก็ถือว่าตอบโจทย์เนาะ
ตอบโจทย์ใช่ครับ